สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งสองห้า i รุ่นไฟหน้า LED อันนี้ก็ใช้งานมา หมื่นกว่ากิโลนะฮะ อาการที่ได้เจอในวันนี้ก็คือ กำลังอัดไม่มีนะฮะเวลายัน ขาสตาร์ทลงไปนะครับ ไม่มีกำลังนะครับ อันนี้ผมก็สันนิษฐานไป ที่วาล์วนะฮะ วาล์วอาจจะรั่วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีเช็ควาล์วนะว่ารั่ว หรือไม่รั่วนะครับ ผมได้ทำการถอดฝาสูบออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาเช็คดูว่า วาล์วตัวไหนรั่ว เป็นวาล์วไอดีหรือวาล์วไอเสียนะฮะที่ว่า ทำให้รถไม่มีกำลังอัดตอนเวลาเรา กดสตาร์ทขาลงนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีเช็ควาล์วกันนะครับ เราก็มาดูวาล์วไอดีนะครับตัวบนนะฮะ สาเหตุคันนี้นะครับที่รถไม่ติดมาเพราะว่าเขาได้ไปลุยน้ำมานะครับ แล้วก็กำลังอัดไม่มี ผมก็เลยมาวิเคราะห์ดูว่าอาจจะเป็นที่วาล์ว ทั้งสองตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเรามาดูวาล์ว ไอ ดี กันก่อนนะครับอยู่ตัวบน รั่วนะครับเนี่ยฮะ น้ำมันก็สามารถได้รอดออกมาได้นะครับอันนี้ก็คือทำให้กำลังอัดไม่มีเดี๋ยวเรามาดูตัวตัวด้านล่างนะฮะเป็นวาล์วไอเสีย เดี๋ยวผมก็จะ พลิกนะฮะ แล้วก็ เป่าทำความเป่าให้แห้งก่อนนะ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะรั่วหรือไม่นะฮะ วาล์วไอเสียก็รั่วนะครับนะ รั่วเยอะกว่าวาล์วไอดีนะครับ นะครับ นี่คือสาเหตุที่ทำให้รถไม่มีกำลังอัดนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า i ในรุ่นนี้นะครับรุ่นไฟหน้า LED นี่ก็คือวิธีเช็ค เบื้องต้นนะครับ รถท่านใดที่มีอาการแบบนี้นะครับก็สันนิษฐานได้เลยว่า เป็นที่วาล์ว ไอ ดี และวาล์วไอเสีย มีปัญหาแน่นอนนะครับ สำหรับรถท่านใดมีปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ฟันธงได้เลยนะว่าเป็นที่วาล์ว ไอ ดี และวาล์วไอเสียนะครับนี่ฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาตามรับชมในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ